มาเที่ยววัดพระแท่นครับ มืนมืนพี่โอ๊คพี่โอ๊คเห็นลิงมาลูก พวกเห็นงูไหมครับ สวยมากๆพี่โอ๊คมาเที่ยวครับ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรลูก อุ้ยอะไร สาธุ เขาเห็น เขาเห็นหลวงปู่ ทุทุก่อน
โอ้ ยโอ้ย
ทุหลวงปู่เร็ว ทุเร็ว
โอ้ยจริง
ทุเร็ว
โอ้ย
ทุยัง ทุทุยัง ทุหลวงปู่ยัง
โอ้ยฟ้าแจกอุ้ยแมงมุม เราแมงมุมกัด แมงแมงมุมบินไม่ด้วยเนี่ย
ไปดูเต่าหนูไปดูเต่าข้างหน้า ข้างหน้ามีเต่า มีมอมอด้วย
จีราฟ
มีจีราฟด้วยเหรอ ไม่มี มีไก่ มีพญานาค มีเต่า มีมอมอด้วยนะ
ไม่ไม่ จับจับ ไม่ไก่ไม่เจ๊ด้วย ไม่ด้วยนะ ไม่ไก่ด้วยนะ
เหรอครับ มีไก่ด้วยนะเหรอครับ
ไม่เต่าไม่ไม่เนี่ยด้วย
เหรอครับ
ไก่ตัวไก่
เหรอครับ หลบรถด้วย หลบรถด้วย
นกไก่จะจับจับลูกไก่ แล้วก็ลูกไก่
อยากดูกุ๊กไก่เหรอครับ
แล้วก็ไก่
เหรอครับ อยากดูไก่เหรอครับ
แล้วก็ไก่แล้วก็ไก่ ไอ้จมูกแล้วก็ไก่
แม่อุ้มกระหลักนู่นไปดูมอมอทางนู้นไป
ประมาณ
เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอตั้งแต่ตอนนู้นเลย เราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ฝั่งนู้น ไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นที่มีนก ฝั่งนี้มีลิงเยอะเลย พี่ฟานไปกินข้าวแล้วหมดแล้ว อินทรีด้วยข้างบน
มา นี่มาดูเสือนี่
มามามาเบิ่งช้างแหม
ช้างไม่ไปดูแล้วไปดูเสือเลยดีกว่า มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้